ข่าวล่าสุด นางเอกมากเด็กจตุพรปูดค่าตัวงูเห่า พุ่งเก้าหลักแต่ไม่ประณามเพราะถูกกดขี่จากเผด็จการ เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางสาวเกศปรียาแก้วแสนเมือง โฆษกพรรคเพื่อชาติ กล่าวว่าค่าตัวงูเห่าที่จะยกมือสนับสนุนการสืบทอดอำนาจ พุ่งสูงถึงเก้าหลักที่กำลังสะพัดในขณะนี้ว่า ประชาชนทั้งประเทศถูกเผด็จการบังคับกดขี่ปกครองมาห้าปี จนภาวะเศรษฐกิจลำบากกันทั่วหน้าแทบทุกครัวเรือน เมื่อวันก่อนมีร้านซักรีดที่ตนใช้บริการถึงกับถือโฉนดมาจำนอง ในราคาต่ำกว่าราคาที่ดินมาก ในขณะที่ตนเองนำผ้าไปซัก แล้วคณะเผด็จการที่อยากอยู่ยาวก็ใช้ความลำบากที่สร้างขึ้นให้คนทั้งชาติ มาเพื่อเป็นเครื่องมือในการเสนอค่าตัวงูเห่า เพื่อไปสนับสนุนการสืบทอดอำนาจต่อ การลงทุนสูงขนาดนี้ ผู้ลงทุนต้องคาดการณ์ว่าจะต้องได้ผลตอบแทนที่มากกว่าหลายเท่า ผลร้ายกรณีนี้จะตกอยู่กับประชาชนไทยทั้งชาติ เธอกล่าวว่าจะไม่ประณามงูเห่า แต่จะชี้ให้เห็นว่างูเห่าเหล่านี้เกิดขึ้นจากการที่สังคมไทยถูกกดขี่จากเผด็จการ จนคนส่วนใหญ่อยู่ในภาวะลำบากมากกันทั่วหน้า เมื่อคนเราเข้าสู่ภาวะลำบากทางเศรษฐกิจ ทำให้การยอมตัดสินใจเป็นงูเห่าทำได้ง่ายขึ้น ยิ่งเมื่อราคาค่าตัวงูเห่าจากการเริ่มต้นที่แปดหลัก ได้พุ่งถึงเก้าหลัก ทำให้ผู้ที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจ และมีภาระรับผิดชอบที่อุดมการณ์ไม่มั่นคง ยอมละทิ้งอุดมการณ์และอนาคตของประเทศ เพื่อแก้ปัญหาส่วนตัวก่อน กรณีงูเห่านี้คือหนึ่งในสาเหตุในการฝังรากลึกของความเลวร้ายและอำมหิตของการกดขี่บังคับปกครองด้วยระบอบเผด็จการที่ตรวจสอบไม่ได้ จากความอยากอยู่ในอำนาจยาวเพื่อผลประโยชน์ของคณะเผด็จการ ต้องการให้รัฐธรรมนูญที่ร่างเอง พร้อมกติกาการเลือกตั้งที่ได้เปรียบคู่แข่งที่ผ่านมา เป็นเครื่องมือฟอกความเป็นเผด็จการ ให้เป็นประชาธิปไตยในสายตาสังคมโลก แต่ผลการเลือกตั้งคะแนนเสียงไม่พอให้อยู่ยาวต่อไปได้ กระบวนการประมูลงูเห่าจึงเกิดขึ้นเพื่อรักษาอำนาจเผด็จการให้ได้อยู่ในอำนาจยาวนานต่อไป ไม่ต้องนึกเลยว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศจะลำบากเพิ่มขึ้นกันอีกขนาดไหน ถ้าเผด็จการได้สืบทอดอำนาจต่อยาวไปอีก โฆษกพรรคเพื่อชาติกล่าวทิ้งท้าย สยบข่าวงูเห่าสีฟ้าถาวร โต้ยกก๊วน สามสิบห้า ประชาธิปัตย์ ร่วมตั้งรัฐบาลพลังประชารัฐ อ้างรอฟังมติพรรค เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกรณีที่มีข่าวว่าที่สสพรรคประชาธิปัตย์จำนวน สามสิบห้า คน จะเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐนั้นล่าสุด นายถาวรเสนเนียม ว่าที่สสพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า เป็นการเขียนข่าวกันเอาเอง ตนไม่ได้ให้ข่าวในนามกลุ่ม แต่ความเห็นส่วนตัวของตน ยังคงต้องการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ เพราะมีการเมืองอยู่สองขั้ว หนึ่ง ขั้วต่อต้านนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และ สอง สนับสนุนนายทักษิณ ซึ่งตนต่อต้านนายทักษิณมาตลอด อย่างไรก็ตามความคิดของตนไม่ขัดกับอุดมการณ์พรรค เพราะพรรคให้แสดงความคิดเห็นในทางการเมืองได้ และมติพรรคออกมาอย่างไร ตนกับเพื่อนจะยอมรับมติพรรค ใครก็แล้วแต่ที่ห่วงใยว่าตนจะทำให้ผิดวินัยพรรคหรืออุดมการณ์พรรค เขาคิดไปเอง หรือพูดให้ตัวเองมีราคา ขอยืนยัน ถ้ากลุ่มตนแพ้ก็คือแพ้ ถ้าชนะก็คือชนะ ตนอยู่ในพรรคมา ยี่สิบสี่ ปี เป็นสสมาเจ็ดสมัย ไม่เคยทำให้พรรคเสียหาย มีอุดมการณ์พรรคแน่นอนถามว่าหากมติพรรคออกมาในทางลบ จะเกิดงูเห่าขึ้นในพรรคหรือไม่ นายถาวรกล่าวว่า สำหรับตนไม่มีแน่นอน ไม่เป็นงูเห่า แต่เราพูดแทนคนอื่นไม่ได้ ด่วนมิ่งขวัญโผล่แล้ว ออกแถลงการณ์ไม่เคยเข้าร่วม เจรจาทางการเมืองกับพลังประชารัฐเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ ได้ออกแถลงการณ์ผ่านเฟซบุ๊ก มิ่งขวัญแสงสุวรรณ พรรคเศรษฐกิจใหม่ โดยยืนยันว่าตนและว่าที่สสทุกคน ในนามพรรคเศรษฐกิจใหม่ขอยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง และตนไม่เคยเข้าร่วมเจรจาทางการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐใดๆทั้งสิ้นซึ่งเนื้อหาใจความของคำแถลงการณ์มีดังนี้ เรื่องแถลงข้อเท็จจริง การเจรจาร่วมจัดตั้งรัฐบาล ตามที่มีกระแสข่าวอย่างแพร่หลาย ในสื่อโทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อออนไลน์ และสื่ออื่นๆ เรื่องที่ผมและว่าที่สสทั้งหมดของพรรคเศรษฐกิจใหม่ ได้ไปเจรจาตกลง เพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล กับพรรคพลังประชารัฐสำหรับตัวผมเองตามข่าวกล่าวว่ากำลังเจรจาต่อรองเพื่อรับตำแหน่งทางการเมือง ผมและว่าที่สสทุกคนในนามพรรคเศรษฐกิจใหม่ขอยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง และผมไม่เคยเข้าไปร่วมเจรจาทางการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐใดๆทั้งสิ้น อนึ่งวันนี้เป็นวันสงกรานต์ อันถือเป็นประเพณี และวันขึ้นปีใหม่ของคนไทย และตามประเพณี เราจะไปทำบุญตักบาตร สรงน้ำพระ มีความสุข และสำหรับหลายท่านที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อรดน้ำดำหัว กราบขอพรบุพการีหรือญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัยและสวัสดิภาพ ในโอกาสนี้ผมขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อำนวยพรให้คนไทยทุกท่านมีความสุขตลอดปีและตลอดไป มิ่งขวัญแสงสุวรรณ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ วันที่ สิบสาม เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้อนคำพูดมิ่งขวัญ ผมรักษาคำพูด จุดยืนการเมือง สนับสนุนพรรคฝ่ายประชาธิปไตย จากการที่มีกรณีข่าวของพรรคพลังประชารัฐ ระบุว่าสามารถรวบรวมสสจากพรรคต่างๆได้ทะลุ สองร้อยห้าสิบ เสียงแล้ว โดยในจำนวนดังกล่าวมี ห้า เสียงจากพรรคเศรษฐกิจใหม่ของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ ที่ตอบตกลงจะมาเข้าร่วม เพราะเห็นว่าหากต้องการแก้ไขปัญหาให้ประชาชน จำเป็นต้องเป็นรัฐบาล เพื่อมาขับเคลื่อนตามที่ได้หาเสียงไว้ รวมถึงพรรคประชาธิปัตย์ที่นายถาวรเสนเนียม ยืนยันว่าจะมาร่วมพลังประชารัฐ และพร้อมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เบื้องต้นมีมากถึง สามสิบห้า สส จากทั้งหมด ห้าสิบสอง เสียงนั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีการแถลงข่าวการจัดตั้งรัฐบาล โดยมีพรรคเพื่อไทย เป็นแกนนำร่วมกับพรรคฝ่ายประชาธิปไตย ได้แก่พรรคอนาคตใหม่ พรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาชาติ พรรคเพื่อชาติ และพรรคพลังปวงชนไทย ร่วมแถลงจัดตั้งรัฐบาลที่โรงแรมแลงคาสเตอร์ชั้นสอง ห้องสยามบอลรูม ปรากฏว่าไม่มีพรรคเศรษฐกิจใหม่ของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณเข้าร่วมด้วย โดยในวันเดียวกันนั้นนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ ได้ให้สัมภาษณ์มติชน ถึงสาเหตุที่ไม่ได้เข้าร่วมการแถลงข่าวกับเพื่อไทย ว่ายืนยันว่าพรรคเศรษฐกิจใหม่ทั้ง หกถึงเจ็ด เสียง เสียงที่นับได้ในขณะนั้นสนับสนุนพรรคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย และหนุนหกพรรคการเมืองที่แถลงจุดยืนสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ที่ชนะการเลือกตั้ง มีสสเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาล และตนได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับนายภูมิธรรมเวชยชัย เลขาธิการพรรคเพื่อไทยไปแล้ว ดังที่นายภูมิธรรมพูดบนเวที และที่ตนไม่ได้ปรากฏที่งานแถลงข่าว เพราะติดภารกิจที่ได้นัดนายสุภดิษฐ์ อากาศฤกษ์ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ พรรคเศรษฐกิจใหม่และว่าที่สสพรรคไปกกต.ก่อนหน้านั้นจึงติดภารกิจไม่ได้มาร่วมแถลงจุดยืน ผมเป็นคนรักษาคำพูดและมีจุดยืนทางการเมือง อย่างที่ผมไปพูดแบบนั้นหลายเวที ที่ผมไม่ได้ไปร่วมแถลงเพราะติดภารกิจที่ได้นัดหมายไว้แล้ว แต่ยืนยันว่าอยู่ฝ่ายพรรคประชาธิปไตยอย่างที่เคยพูดไว้ นายมิ่งขวัญระบุ แม้ตอนนี้จะยังไม่มีความเคลื่อนไหวออกมาให้ข้อเท็จจริงจากทางฝั่งของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ หรือฝั่งของพรรคพลังประชารัฐ แต่ประเด็นดังกล่าวก็ร้อนแรงและดุเดือด จนขึ้นอันดับสองและสามในทวิตเตอร์ด้วย แฮชแท็ก มิ่งขวัญ และ แฮชแท็ก ลุงมิ่งโป๊แตก เราลองมาย้อนดูคำพูดของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณที่กล่าวว่า ผมว่าผมพูดชัดแล้วนะ กับทุกคำพูด ชัดๆ ว่าสามารถบอกอะไรเราได้บ้าง คำพูดแรกนะคะ ผมเป็นคนรักษาคำพูดและจุดยืนทางการเมือง ได้พูดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำพูดถัดมานะคะ วันหนึ่งบอกได้ วันหนึ่งบอกไม่ได้ ผมไม่เป็นคนอย่างนั้นนะครับ ได้พูดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำพูดต่อมานะคะ ไม่มีความหมายถ้าไม่รักษาคำพูด ได้พูดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำพูดต่อมานะคะ ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์สุจริต ผมจัดการเอง ได้พูดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และคำพูดต่อมานะคะ น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ ผมประกาศชัดเจนว่าไม่สามารถร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ เพราะอุดมการณ์ทางการเมืองต่างกัน และขอยืนยันว่าจะทำงานร่วมกับฝั่งประชาธิปไตย อันหนึ่ง ถ้ามีการอ้างความเป็นประชาธิปไตย และพบว่ามีการทำงานโดยไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยเกิดขึ้น เราพร้อมจะขอถอนตัวออกมาทันที ได้พูดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา และคำพูดอีกคำพูดหนึ่งนะคะ ผมจะอยู่ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นี่ก็คือจบแล้วไงจะให้ผมพูดอะไรมากกว่านี้อีก ได้พูดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชน แนวหน้าและไทยโพสต์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ